ผมจะประกาศข้อกำหนด ห้ามบุคคลออกนอกเคหสถาน หรือที่เรียกว่าเคอร์ฟิว ตั้งแต่เวลาสี่ทุ่มถึงตีสี่ ทั่วราชอาณาจักร
โควิด สิบเก้า เนาะที่มาสร้างความท้าทายให้กับการทำงานภายในฝ่ายวิจัยนะคะ เราก็จะมีช่วงหนึ่งที่เราไม่ได้ลงพื้นที่ไปเก็บข้อมูลปฐมภูมิเนาะแต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยทั้งทีมก็ได้เรียนรู้นะคะประสบการณ์ในการทำงานร่วมกับผู้กำหนดนโยบายเนาะในการตอบคำถามรายวันกับ เอ็ม ไอ ยู เนาะก็คือก็จะเป็นการทบทวนวรรณกรรมอย่างอย่างเร่งด่วนแบบแลบปิดแลบปิดเลยค่ะรีวิวก็คือทำภายในวันเดียวเสร็จ ทั้งปีเนี่ยก็ สามสิบเอ็ด เรื่องนะคะ เสร็จไปแล้วประมาณ สิบห้า เรื่องเนาะ สาม เรื่องนี้จะเป็น สาม เรื่องที่ เราจะมีการหยิบยกมามาเป็นประเด็นที่จะให้ทางทีมนักวิจัยเนี่ยมาพูดถึงนะคะ
ก็คือ เอคโม เนี่ยจะทำหน้าที่แทนปอดกับหัวใจของคนไข้ ตัวเครื่อง เอคโม เนี่ยจะเป็นเครื่องที่นำเลือดเสียจากตัวคนไข้เนี่ยออกมาฟอก แล้วก็ให้เป็นเลือดดี แล้วก็เอากลับไปยังตัวคนไข้อีกรอบหนึ่ง เราเรียกว่าการประเมินแบบรวดเร็วครับ เราใช้เวลาในการทำข้อเสนอแนะนี้ประมาณไม่ถึง สอง เดือน ในส่วนของข้อเสนอแนะเชิงนโยบายเนี่ยเราได้เอาไปนำเสนอกับผู้กำหนดนโยบาย ไม่ว่าจะเป็นของสปสช แล้วก็คณะทำงานที่เกี่ยวข้อง ทางคณะทำงานนะครับก็เห็นด้วยกับข้อเสนอแนะ คณะอนุกรรมการเนี่ยก็นำสิ่งนี้นะครับพัฒนาเป็นชุดสิทธิประโยชน์ในระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติต่อไปครับ ที่พิเศษก็คือเรื่องของระยะเวลาเนาะกระชับที่ทำให้เราต้องมาเหมือนกับบริหารจัดการตัวเองให้ได้ แล้วก็ทีมให้ได้ ถือว่าเป็นประสบการณ์ใหม่
เป็นโครงการแรกเลยนะคะที่ HITAP ประเมินโครงการที่มีการนำไปปฏิบัติแล้วนะคะมีการประเมินติดตามนะคะแล้วก็ไปนำเสนอผลการประเมินเนี่ยที่คณะกรรมการหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ ซึ่งในข้อเสนอนั้นเนี่ยหนึ่งในนั้นก็คือเราได้ประเมินต้นทุนนะคะการดำเนินโครงการทั้งหมดเลย ไปสู่ข้อเสนอที่อยากให้ปรับอัตราค่าบริการในการให้บริการกับผู้ป่วยนะคะเป็นค่าบริการในร้านยาเองแล้วก็ในโรงพยาบาลค่ะซึ่งก็ได้มีการปรับอัตราค่าบริการตามที่เรามีข้อเสนอให้ไปนะคะ
ความพิเศษของโครงการนี้นะคะ คือเราได้ทำงานใกล้ชิดกับผู้กำหนดนโยบาย ประธานของคณะกรรมการนี้ก็คือนายแพทย์สุวิทย์นะคะ วิบูลย์ผลประเสริฐให้คำแนะนำเราในการทำงานนะคะ เราเป็นนักวิชาการบางทีข้อเสนอของเรามันอาจจะแบบเป็นเชิงวิชาการมากเกินไปนะคะ อาจารย์สุวิทย์ก็จะช่วยไกด์เราตลอด สิ่งที่สองก็คือการสร้างเครือข่าย เราก็มีการเชิญอาจารย์คณะเภสัชศาสตร์ ทุกมหาวิทยาลัยทั่วประเทศนะคะ มาร่วมกันประเมินโครงการนี้ การที่มาร่วมกันแบบนี้ก็คือทั้งพัฒนาศักยภาพของทีมเราด้วย เขาก็ได้รู้จัก HITAP HITAP ก็ได้ทำงานกับเขา ข้อที่สามก็คือร่วม observe การนิเทศงานต่างๆนะคะ ไปรับฟังข้อคิดเห็นแต่ละพื้นที่นะคะ ซึ่งก็เป็นส่วนที่เห็นว่า คนทำงานในด้านนี้เขาตั้งใจในการทำงานเพื่อให้โครงการนำร่องนี้ประสบความสำเร็จนะคะ
มันเป็นหนึ่งในโรคหายากอะค่ะ มันค่อนข้างมีความท้าทายเหมือนกันค่ะ พอจะทำงานวิจัยอะค่ะ ข้อมูลมันก็หายากเหมือนโรคเลย คำตอบมันคืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนทำมันก็มีปัญหาอุปสรรคประมาณนึง เพราะว่าทุกคนก็ค่อนข้างใหม่กับงาน ในฐานะทีมวิจัยอย่างเงี้ยค่ะ เรามองว่ามันสำเร็จระดับหนึ่ง คืองานวิจัยผ่านการรับรองคุณภาพ งานนี้ถูกใช้ประกอบการตัดสินใจในระดับนโยบาย โดยที่ช่วงนี้ค่ะยังอยู่ขั้นตอนของการต่อรองราคายา ค่อนค่อนข้างประทับใจคนที่ทำงานร่วมกันค่ะ โชคดีที่เรามีเพื่อนร่วมทีมที่ดี ความเข้าใจกัน การพูดคุยด้วยเหตุผล แล้วก็การทำงานบนความให้เกียรติซึ่งกันและกัน งานมันก็เลยประสบความสำเร็จได้แม้ว่าเราจะรู้สึกว่ามันยากมาก พอนะวันนี้เรามองย้อนกลับไปถึงสิ่งที่เราทำอะค่ะ เรานึกถึงวันที่เราเปิด Microsoft Word กับ Microsoft Excel ครั้งแรกที่มันเป็นหน้าเปล่าๆที่เราแบบเอ้ยเราจะไปทางไหนดี
twenty twenty, as we all know, has been a year that has been both challenging and also presented us with many opportunities. This has been the case also for the international unit at HITAP. We have found ourselves in a position where we could now also contribute to other types of work and adapt to the new environment. And while connecting with our partners, it has allowed us to deliver our work program as planned and also move beyond into new areas. This has included conducting new types of research, uh, that has been, that is relevant to COVID work, as well as, uh, creating new platforms for knowledge sharing and learning. Today, uh, few of our team members will share their experiences working on these projects in this very unique year.
In the Philippines, H T A started really taking off um, around uh, twenty twelve, and this culminated last year when the Universal Healthcare Act was passed, which also included um, sections for the use of H T A in healthcare decision-making. I D S I and HITAP have supported these through uh, provision of technical support and advice um, for the creation of guidelines, uh, the conduct of H T A trainings and capacity building efforts, uh, the conduct of H T A research itself, as well as support for other um, types of H T A development work, such as awareness raising and knowledge sharing opportunities. So we've, we've been working very closely with um, the Philippine partners to establish H T A, and they've also um, taken this on and committed to this process. They've uh, institutionalized and established the H T A Council and H T A Unit.
Uh, so HITAP and A D P convened a three-part webinar series on knowledge exchange during COVID nineteen. So for this uh, webinar series, we had over eight hundred participants from all over the world, um, and also speakers from different, uh, from our existing and new partners from different countries. In terms of the success of this event, first uh, is the content itself. Uh, the feedback that we received from our participants was really, really good. They thought it was really insightful and also discussed uh, the matters that was, that was relevant at the time. Uh, the second one I would say is uh, the fact that all the contents that we created are global public good um, to all the people that are out there. Uh, finally, I would say, and I guess that was the main purpose of this webinar, uh, was to um, engage with country partners, uh, especially for A D P focused countries, to help them and support them in their Uh, healthcare challenges through, through the use of evidence, and also use these evidence into policy making.
Back in March, when Thailand was met with a severe surge of COVID nineteen cases, we were requested by the ministry to develop a protocol on um, the prioritisation of critical care resources. So we've developed this protocol and we have published some manuscript, and our very own Kanchanok, who was um, a researcher in the project, presented our project at the Thailand Research Expo, and she won the Bronze Award. So that was an excellent success story with our project. What is special is that it is one of the only guidance documents from a developing country and is really important for other developing countries when they're going through similar situations. It is research that has such um, important practical application to the COVID nineteen pandemic, but also perhaps future public health emergencies in Thailand and beyond.
จริงๆแล้วโควิดมันก็คือปัญหาการทำงานอย่างหนึ่งนะคะ แต่ว่ามันก็คือ opportunity ที่ทำให้ทุกคนต้องมาช่วยกัน create ว่านับจากวันนี้พอเราเจอปัญหาอย่างเงี้ยเราจะแก้ปัญหาในการทำงานยังไง ฝ่ายบริหารเองนะคะทางที่ผ่านมาเนี่ยกับการปรับเปลี่ยนแนวทางการทำงาน เราใช้เทคโนโลยีในเรื่องของ ไอ ที ที่ทีมเราได้ดูแลอยู่
เช่นเรื่องอินเทอร์เน็ตนะครับแอนตี้ไวรัสไฟตก การจองห้องประชุมที่เพิ่มมากขึ้น การประชุมออนไลน์ที่เพิ่มมากขึ้น มันทำให้ ไอ ที ต้องมีการคอย support เราก็มีการพัฒนาอยู่เรื่อยๆ ให้มีประสิทธิภาพต่อการทำงานของทาง user ครับ
จะมีในเรื่องของ การทำบัญชีหรือว่าการช่วยน้องๆทีมต่างๆ ได้ถูกต้องตามทางหลักบัญชี โดยใช้เทคโนโลยีและก็เจ้าหน้าที่ทางบัญชีของเราช่วยดูแล
ขออนุมัติเบิกเอกสารอะไรเงี้ยเราก็มีการให้อนุมัติทางสื่ออิเล็กทรอนิกส์เช่นทางอีเมลทางไลน์มีการ ส่งเอกสารตั้งเบิกมา โดยที่เรายังไม่ต้องยื่นเอกสารตัวจริง แล้วอย่างเช่นการติดต่อกับบุคคลทำธุรกรรมกับธนาคารเนี้ยเราก็มีแผนจะขอเป็นการทำธุรกรรมออนไลน์ การขอ statement โอนเงินให้บุคคลภายนอก ก็คือใช้ระบบออนไลน์ของธนาคาร
มันน่าจะเป็นสิ่งที่ทุกท่านเห็นกันแล้วนะคะ ก็คืออีเมลอัปเดตที่เป็นเราเริ่มจากเป็นโควิดอัปเดตมาก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยขยาย scope ออกไปเป็นคล้ายๆอัปเดตภายใน organization ของเรานะคะ ว่าแต่ละฝ่ายมีความเคลื่อนไหวอะไรบ้าง หรือว่ามีเรื่องที่อยากบอกฝ่ายอื่นอะไรบ้างนะคะ อันถัดมาจะเป็นเรื่องของเว็บไซต์โควิด สิบเก้า นะคะ ที่เคยได้present ไปในในครั้งก่อนๆด้วยนะคะะมันเป็นที่รวบรวมผลงานเกี่ยวกับโควิด สิบเก้า นะคะ ที่เราทำออกไปทั้งหมด เรามีแผนว่าจะ renovate เว็บไซต์ใหม่ให้เนื้อหามันครอบคลุมยิ่งขึ้น แล้วก็ทันกับงานของเรามากยิ่งขึ้นนะคะ ซึ่งตัวนี้เดี๋ยวคงได้เห็นกัน แล้วก็อันสุดท้ายจะเป็นงานที่รู้สึกว่าสำคัญมากเป็นไฮไลท์ของปีนี้จริงๆนะคะ ก็คืองานโควิดมาราธอนห่างกันไว้แต่ไปด้วยกันนะคะเป็นงาน talk นะคะในงานไฮบริดซึ่งมีคนอยู่ในที่ประชุมด้วย แล้วก็คนดูอยู่ออนไลน์ด้วยนะคะ ซึ่งเราก็ไปจัดที่คณะนิเทศศาสตร์จุฬาค่ะ ในวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะ อยากจะให้ฟังเสียงจากน้องที่เป็นแม่งานนิดนึงนะคะ ว่าเขารู้สึกยังไงกับการจัดงานครั้งนี้ค่ะ
งานนี้เราจัดขึ้นวัตถุประสงค์ก็คือเผยแพร่ข้อมูลวิชาการเกี่ยวกับโควิด สิบเก้า ให้กับบางคนที่คิดว่าวัคซีนโควิดมาแล้วเนี่ย ทุกอย่างจะจบ แต่เราก็ยังต้องตระหนักถึงการเว้นระยะห่างล้างมือใส่หน้ากากกันอยู่เนี่ยค่ะ ซึ่ง message ที่เราส่งออกไปเนี่ยคิดว่ามันมีประโยชน์ต่อสถานการณ์ตอนนี้มากๆ เพราะว่าจะทำให้ทุกคนตระหนักในเรื่องของโซเชียลวัคซีนก่อนที่จะมีวัคซีนจริงๆค่ะ ความพิเศษก็คือเราได้เปิดม่านให้ประชาชนทุกคนได้รู้ว่าเรามีตัวตน เขาอาจจะไม่รู้ว่าเราทำอะไร ไม่รู้ลึกว่าเราเป็นใคร แต่เราก็ได้มีชื่อออกไปในสื่อต่างๆ ในหนังสือพิมพ์ในหน้าเว็บไซต์ ให้เขาได้เห็นแล้วว่ามีชื่อเราอยู่นะ เราเป็นเบื้องหลังของนโยบายสุขภาพต่างๆ หรือว่าความรู้ด้านวิชาการต่างๆของประเทศค่ะ